เริ่มทำธุรกิจแอมเวย์และตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะหารายได้เสริมเธอเริ่มต้นด้วยการขายผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงหลายชนิดเช่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและวิตามินของนิวเทไรท์ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและเครื่องสำอางอาร์ติสทรีและผลิตภัณฑ์ครัวเรือนแอมเว์โฮมเอ็มมาจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตามราคาขายโดยเธอจะเก็บส่วนต่างเอาไว้ซึ่งเรียกว่าผลกำไรจากการขายปลีกนี่เป็นรายได้ในขั้นแรกของเธอและนี่คือโทนี่และบรู๊ ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและลูกค้าของเอมมาหลังจากซื้อสินค้าจากเอมมาเพียงไม่กี่เดือนทั้ง2ก็เริ่มสนใจที่จะมีธุรกิจแอมเ์เป็นของตัวเองดังนั้นเอมมาจึงสปอนเซอร์ทั้งสองและตอนนี้โทนี่และบรูก,ก็เป็นนักธุรกิจแอมเ์ซึ่งมีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ในฐานะสปอนเซอร์ เอมมาเป็นผู้ให้คำแนะนำและช่วยเหลือทั้งสองในการสร้างธุรกิจนอกจากมีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์แล้วเอมมายังได้คะแนนที่เรียกว่า P.V และ B.V มาจากผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นที่ตนขายได้รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่โทนี่และบรูเป็นผู้ขายยิ่งขายได้มากเท่าไหร่ทุกคนก็มีรายได้มากขึ้นเท่านั้นคะแนนหรือยอด P.V B.V เหล่านี้สามารถแปลงเป็นส่วนลดประจำเดือนซึ่งจะกลายเป็นรายได้ขั้นที่2ของเอมมาหลังจากสร้างธุรกิจต่อไปอีก2-3ปี ธุรกิจของเอมมาจะเติบโตขึ้นและเธอยังสามารถสะสมคะแนนจากยอดขายได้ต่อไปเพื่อให้มีคุณสมบัติในการรับประกาศเกียรติคุณร้อมรางวัลเงินสดและเชิญให้เข้าร่วมการสัมมานาในสถานที่อันน่าประทับใจโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายซึ่งจะทําให้เธอมีโอกาสได้พบปะนักธุรกิจเอมวีอื่นๆและนี่คือรางวัลอีกประเภทหนึ่งจากการทําธุรกิจการเริ่มต้นธุรกิจต้องอาศัยความมุ่งม,มั่นชุ่มเทแต่เอมมารู้สึกสนุกกับอิสรภาพและเธอมองเห็นโอกาสมากมายในเอมวี แอมเวจ่ายผลตอบแทนให้นักธุรกิจมากกว่า40พันล้านเหรียญสหรัฐแล้วนี่คือโอกาสที่ไม่มีขีดจำกัดสำหรับเอมมาและผู้คนอื่นๆอีกมากมายเราคือแอมเว